แม่อยากรีวิวเอง คลิปนี้จะพาทำไส้ถั่วเหลืองกวนค่ะ สูตรนี้จะไม่ได้ปั่นนะคะ ดังนั้นเขาก็จะมีความหยาบอยู่นิดนึง มันก็จะแบบเหมือนมีอะไรให้เราแบบได้เคี้ยวนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้หยาบจนเกินไปนะบอกเลย ดูเนื้อของเขาค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ น้ำใช้ หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็นำถั่ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จนเขาใส แช่ลงไปในน้ำที่เดือดแล้วนะคะ ปิดแก๊สให้เรียบร้อยนะคะ แช่ไว้เป็นเวลาสัก สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีนะคะ ก็มาเปิดแก๊สนะคะ ปล่อยต้มต่อนะคะ อีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือต้มต่อจนน้ำเนี่ยแห้งพอดีนะคะ ให้เฝ้าด้วยนะคะ กันมันไหม้นะคะทุกคน มาถึงตอนนี้นะคะ ก็คือเติมน้ำไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แป้งข้าวเหนียว สิบห้า กรัมนะคะ น้ำตาล เก้าสิบห้า กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เคี่ยวคนมันไปเรื่อยๆนะคะ จากตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเติมสีเหลืองมะนาวนะคะ ลงไปนิดนึงนะ เพื่อเพิ่มสีของถั่วเหลืองให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ เขาก็จะแบบเหลืองอ่อนนะคะ อ่า แต่ทีนี้อยากได้ความเข้มขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ก็เลยหยอดลงไปนิดนึง สังเกตเห็นว่าสีมันจะเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางมาทางอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะใช้เวลาพอสมควรอยู่นะคะ กว่าที่แบบว่ามันจะเหนียวได้ที่นะคะ อ่า ได้แบบนี้ก็คือได้แล้วนะคะ อ่า ไส้ถั่วเหลืองกวนนะคะ อันนี้ก็จะแบบมีความหยาบนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบว่าละเอียดละมุนมากนะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ปั่นไง อ่า ถ้าใครชอบแบบไม่ปั่นก็ลองดูนะคะ สูตรนี้ใช้น้ำตาล เก้าสิบห้า กรัม เขาก็จะหวานกลางๆนะคะ ใครชอบหวานมากกว่านี้ก็ต้องเพิ่มไปนะคะ